สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสิระท้าไฮโซลูกนัทถ้าตาบอดจริงเอาไปเลย1 ล้านถ้าบอดไม่จริงขอแช่งให้บอดทั้ง 2 ข้างนายสิระ เจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงอาการบาดเจ็บของนายธนัทธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทว่าดวงตานั้นบอดจริงหรือไม่หลังออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มทะลุฟ้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวานที่ผ่านมาเพราะหากตาบอดจริงการรักษาน่าจะใช้เวลาไม่น้อยกว่า1 เดือนอีกทั้งที่ผ่านมายังไม่เคยมีแพทย์ที่รักษาออกมาให้ข้อมูลหรือมีใบรับรองแพทย์ออกมายืนยันตนจึงไม่เชื่อว่าไฮโซลูกนัทตาบอดจริงตามที่ให้ข่าวและมองว่าการกระทำของไฮโซลูกนัทเป็นการยุยงปลุกปั่นเพื่อหวังผลทางการเมืองและเชื่อว่าในอนาคตไฮโซลูกนัทอาจจะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลจึงขอท้าให้ไฮโซลูกนัทนำใบรับรองแพทย์มาเปิดเผยเพื่อเป็นการยืนยันว่าตาบอดจริงซึ่งหากตาบอดจริงตนจะมอบเงินให้ไฮโซลูกนัท1 ล้านบาทแต่หากตาไม่บอดจริงจะขอสาปแช่งขอให้ตาบอดทั้ง 2 ข้างขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ